ใช่ไหมหยวนหยวน
พื้นบ้านของคุณยายรองฉันนอนมาหลายครั้งแล้ว
<chuckles>
พี่ครับ
หืม
ดูห้องพวกพี่ได้ไหม
ไม่ได้สิ ไปเปิดทีวีให้คุณยายแล้วเอาไพ่ให้เขาหัดต้อนรับแขกบ้างนะ เออ
มาคุณยาย อยากดูอะไรไหมครับ
เฮ้ เฮ้อืม
พี่ครับพวกนี้ของพี่หมดเลยเหรอ
อืมเมื่อก่อนฉันอยู่กับเพื่อนห้องหนังสือก็คือห้องนอนเขาโต๊ะหนังสือฉันก็เลยอยู่นี่นะ
อืม ด้านนอกเป็นเดอะบันนี่เองอ่ะ งั้นตื่นทุกวันตอนเช้าก็จะดูวิวใช่ไหมครับ
คงไม่หรอกอยู่ที่นี่มานานจนวิวด้านนอกไม่แปลกใหม่แล้ว
อืมก็จริงนะครับ
ที่มาครั้งนี้นายเป็นคนต้นคิดเหรอ
อืม
คิดถึงเราเหรอ
ครับ พ่อพาผมไปอยู่กับปูซีกว่าผมจะหาข้ออ้างหนีมาได้และแล้วก็ได้กลับบ้านแต่พี่ไม่อยู่ พวกพี่จะไม่กลับไปแล้วใช่ไหมครับ
ทำไมจะต้องไม่ไปล่ะต้องไปแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
มาดูหนังกัน
ค่ะ ไปเถอะ
ผลไม้มาแล้ว ดูกันไปก่อนนะผมมีงานต้องทำอ่ะ
<chuckles>
โอ้ย
โอ้โอ้ไม่ต้องตกใจไปนะไม่ต้องตกใจนะโอ้โอ้โอ้
โอ้ โอ้ ยตกใจหมด
<chuckles> เฮ้ย เฮ้ยเด็กเนาะเด็ก
โอ้ย
iQIYI iQIYI.